ที่รันโอนตัวเนาะ ไม่เกือบ ว่านั่นมันก็เข้าใจอยู่มันติดกันก็เข้าใจอยู่แต่ว่าก็ต้องแล้วคุณก็ต้องมาก่อนปูนว่าไปหาหมู่หวย วันนี้หวยนัดยังมาสอบขึ้นไปยังมาสอบอยู่เอาผู้นี้นัดไปกูมา มา ต้องไล่กันเป็นตลอดไปตัว ว้ายถ้าเจ้าไปนัดไปอยู่เต้านี่กันยังไงกันนะ
ตรวจอะไรกัน ตรวจอะไรกัน โอ้ เตะกล้องใหญ่ มาหน่อยนี่ โอ๊ยตายแล้ว เขาเจ้าวินมาแล้ว โอ้ โอ้โอ้อย่าดึงผมอย่าดึงผมไอ้ ขอ มาหน่อยนี่ ได้เอานี่มาติ่งมั้ย เออตายมาละ เพชร เพชรมาตายมาละ โอ้ยตายตายโอ้ยตายตาย โอ้ยตกตกตก ไปขึ้นไปเล่นไหมขึ้นไปเล่นทั้งที่นอนผุดไป เล่นทั้งที่นอนได้ลูกไป ไปเลย อืม ไปมันเย็นแล้ว เดี๋ยว
อันนี้เราไปอยู่เว้ย หกเยอะ
ล็อกได้ทั้งอันสียกยกกันน้อยตะกี้แต่มันยืดมันมันแตกมันไม่ได้มันได้อยู่
ไม่ไม่ยกแล้วดีแล้ว
ใหญ่นะ เจ๊
ง่ายๆ
เออ
จะดันดันเข้ามา
อันเบิ้งอันตัวนั้นไม่เด้อห้องนี่เท้าผามันหลุด
ผีเสื้อมันยังเดี๋ยวอยู่ อ่านังเบาหกมิลห้ามิลสี่มิล
ไม่ออกไปเด้อ ปิดทางคุณไว้ก่อนนะ
ปิดแล้วครับ
เออ เปิดทั้งสองตัวเลยเอานี่ติ่งไว้เด้นี่ สั้นขามสิแตก
นี่ดูสิ อ่าอย่าง เป็นล้าน
อืม
บ่ทวนบ่ดีเกินเฮียนเฮาเด้นี่อันนี้กระเบื้องยางเด้นี่
เจ้
เออ
อันนี้เฮามันเป็นหนาๆเนาะ
เฮียนเฮามันเป็นลามิเนตแท้เลย
ยางบางๆนึง
ต้องซื้อกาวเหลืองมาติดกัน แม่โปกเลย บ่จะตอกตะปูแล้วมันจัง นี่ติดกับที่แม่แต่มันนอนมาแก้นะ
<laughs> ไปไปนอน เปิดไว้สองห้องเลยจะได้เย็น มันร้อน
แกก็ตายเลยไหม
ปิดประตูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำก่อนแล้วก็ปิดฝั่งนี้ก่อนมันถึงจะเย็น จึ๊บ
นอนหนีเลยมันหนีนอนเว้นน่ะ รอบแรงอ่ะรอบแรงนอนหนีเลย
ฮะ
ต้องออกไป หวานต่อไปนี้ยันไปก่อนนะ นี่เลย
ไปไปเข้าไปในห้องเข้าไปในห้องนู้นไปเข้าไปในห้องนู้นเร็วไป ไปเลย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  ไปเลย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  ขอดาวให้ยายหรือยัง ว้ายไม่ได้ดาวเลย
ไปไปไปเข้าไปเข้าไป
มามามาเข้ามาทางนี้ก่อน อุ้ยตรงนี้ไม่ได้ลูกนี่มันจะเตะแล้วนี่ อืม
ไปไปเข้าไปเข้าไปตาเขาจะเข้าไป
อันยังมาใส่ไว้ก่อนเนาะนี่นะ
ว้าว ว้าวว้าว ว้าวว้าว
โอเค
กาวอยู่ในรถมี เดี๋ยวพ่อไปดูของกาวในรถมี
ไปขึ้นไปบนที่นอนเลยลูกไป ไม่อยู่เด้พ่อ โอ้ย
โอ้กระดานแรงเข้าไปในห้องน้ำ
นี่นี่นี่เห็นไหมนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันหล่นแล้วเนี่ยเนี่ยระวังขา นี่ นี่ระวังขาตรงนี้ เนี่ย
มามี
เอากล่องหลังตัวนี้
ไม่อยาก
มายายเก็บ มายายเก็บ นี่ในแม่น้ำมันจะออกนี่ นี่มันยังไม่หมด
เย้
<laughs> หอมให้มันหอมก่อน นี่ให้มันอยู่ตรงนี้น้ำหอม ให้พ่อกับแม่ดมก่อนดมก่อน หอมไหมหอมไหม หอมไหม หอมไหม หอม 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 โอ้ย หอมพ่อกับแม่อีกแล้ว โอ้ย หอมพ่อกับแม่อีกแล้ว หอม หอม หอม
แม่แม่
แม่แม่แม่ ให้พ่อกับแม่หอม หอม หอมแม่ แม่ แม่ แม่หอมก่อน
อืม
โอ้ย โอ้ย ค่อยๆลูกอย่าตีแรง ค่อยๆตีค่อยๆ
บัมไป
อืม หอม เอาเนี้ยติ่งนี่ไว้ มันแตกซุ้มมันกระเบี้ยงขึ้นนี่ ยามันเหมือดเก่า
เจ็บว่า
แม่ พ่อ พ่อบอย แม่
บอก
แม่แอน
ไหนไหน
นี่ไง
ไหน
นี่นี่ไง <laughs> no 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 ห้ามออกนะลูก เอาออกไม่ได้นะคะ มา
เอามาออก
ออก ออกไม่ได้ลูก มันเป็นน้ำยา มัน มัน มันหอม เอาไว้ เอาไว้นี่ เอาไว้ในห้องแม่ เอาไว้ในห้องยายเนี่ย ห้องมันจะได้แบบหอมหอม หอม
อาเมีย
หอม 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 โอ้ย โอ้ย หอม นะ no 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 ยายล็อกแล้วเรียบร้อย <laughs> มากินน้ำมา น้ำก่อนไหม
ด้วย
มีช้อนเอาช้อน <laughs> no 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 สกปรกช้อนสกปรกไม่ได้ค่ะ
ป้า
จ๋า
จ๋า
จ๋าจ๋า เอาไหม จ๋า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  เอาอีกเหรอ เฮ้ย เออ โอ้ย เย็นไหมลูก เย็นไหม โอ้ย จิบย้ายไปใส่ นั่งอยู่ข้างบนนั่นแหละ นั่งอยู่ตรงนั้นแหละอืม อืม ยาย
ปอ
จ้าปอ หนึ่งสองจึ๊บ ไอ้สิพาน้องเลาะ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 
ทำไมนะ
เอาไหมมาไอ้สิพาไอ้เลาะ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  ของพ่ออยู่ไหนโทรศัพท์พ่ออยู่ไหน
โอ้
โทรศัพท์ตาอยู่ไหน นี่เด้
ไม่ไม่ไม่
เล่นเล่นเล่นโอ้ยลัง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 
นี่
ไปเปิดล็อกประตูให้ตา ไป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 ล็อกปลดล็อกให้ตา อืม โอ้ยแม่นสิได้เห็ดบ่ล่ะ ฮะ มันสิได้เห็ดบ่ล่ะ มา ชึบอ่า
มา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 
ไปออกไปข้างนอกแถวโน้นให้ตาทำอยู่ตรงนี้ก่อน
เราเปิดหนาวไว้เลยนี่
ชึบชึบไปไป มาอยู่ทางนี้ อยู่ห้องนี้ เย็นจังเลย ห้องนี้ก็เย็นจังเลย ยังอ่ะลูก ฮะ มาให้ยายบังดู มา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  มายายทำให้ลูกมาเป็นอะไรคะ ไหน
ไป
ฮะ อุ้ยได้มาจากไหนอ่ะอุ้ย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  ยายดึงออกให้ เออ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  อ้าว ตาทำอะไรอยู่ตาเอากาวใส่นั่น นั่น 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 เฮ้ย เฮ้ยกัดกัดออกกัดมันขาด เอา
ตา
เออเออเออ ตาทำไอ้นั่นอยู่ตาเอากาวติดอันนั่นอยู่ นั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นออกไม่ได้ ตาติดไอ้เนี่ยเนี่ยกระเบื้องเนี่ยเนี่ยกระเบื้องมันหลุดไงรู้ยายทำให้ที่เออเอายาตาล็อกเหรอ ตาตาล็อกอือ อือไม่ออก เรียกตาสิ
ตา
ตาเปิดให้หน่อย
เปิด
ตาเปิด เอาเรียกก่อนเรียกเคาะเคาะก่อน
ก็
เออเปิด
เปิด
เปิดให้หน่อยจ้า ตาจ๋าก่อน ตาจ๋า เรียกตาจ๋าก่อน เรียกก่อน
ตา
เออตาจ๋า เออน่าสงสารจังเลย ตาจ๋ามีคนดูเหรอลูกฮะ นั่น ตาจ๋า มีคนดูเหรอ เห็นไหมเปิดให้หน่อยค่ะ
บ
เปิดให้หน่อยตา
บ
ตา ตาเปิดให้หน่อย ตาเปิด ตาเปิดให้หน่อย
ยัง
เออตาเปิดให้หน่อยโอ้ย เจ้าไผ่เนี่ย เออเปิดให้หน่อยตา อืม เออ ตาเปิดให้หน่อยตาเสร็จหรือยัง โอ้ ทำอะไร เพชร น้ำตาออกแล้ว อืม ดู ดูของเล่น ของเล่นก็เล่นกับน้องไปลูก เล่นกับน้องเด้อ น้องเล่นเลย โอ้น้องเพชรเล่นโอ้น้องเพชรดูดนม
ปี้
เออเอามาปี้มาปี้เขาเอิญมาปี้ไป ไปเขาเอิญมาปี้เหรอไป ไปเล่นกับน้องเด้อ
ไป
ตาตาทำเลยตาทำอยู่ นี่เสร็จแล้วเหรอคะ ตาเสร็จแล้ว โอเคแห้งเลยเหรอ ว้าวเก่งจังเลย ตาเก่งจังเลย นะ เฮ้ย เรียบร้อย อืม ไปสิผ้าไอ้ละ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  เออ มาแล้วดาวยี่สิบดวงมาแล้วขอบคุณค่ะ
ลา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  ลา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 
เออปิดปิดเลยลูกอ่ะปิดเลยระวังมือค่ะมือโอเค เก่งเก่งเก่ง โอ้ดูคนนี้เออดูเขาเล่น อะไรลูก ตาจ้า มายายทำ ยายทำอะไรลูก เปิดออกไปไม่ได้ลูกมันร้อนอยู่ในนี้แหละ อืมมันร้อน แสดงว่าโทรศัพท์เครื่องหนึ่งยายอยู่ในกระเป๋าพ่อ โอ้ เบิ่ง
โอ้ยเล่นคือบ้านคือเมียงมันนั่นลูกเอ้ย เงี้ยวเขาให้นั่งก็นั่งเงี้ยวเขาบ่ให้ขึ้นก็ขึ้น อันใดสิทำร้ายนี่นำอย่างเดียวเนาะทิศเพชร
อ่าอ่า เขาเล่นมามามาลูกมา แต่ว่าคันเขายุ่งกันสองคนเขาก็เล่นแต่คันคันอยู่ผู้เดียวค่อยว่าเขาสิเหงาอยู่
อยากใหญ่ขึ้นมาเนาะสิขี่มอไซค์เนาะ
อืม
คือนะมันน่ะมักมอไซค์
เมื่อเช้านี่ไห้น้ำมันยายบีไหม ไห้น้ำมันยายบีบีบีขอยว่าต้องมาบีมาเบอร์หรอกข่อยว่างสิ อาด
อ้าว
เออ น้องเพชรไหม
ว่ามีเบื่อ
เออ น่ะน่ะยายายาแน่ น้ำทันแล้วข่อย โน่โน่โน่ เออ อย่าอย่างอแงเออเอาไปเสี่ยวนมให้เนาะเสี่ยวนมให้เสี่ยวนมให้ไอ้
อยากนอนด้วยนี่
อย่างอแงเดี๋ยวเฮ้อะ
ง่วงนอนเลยนี่อยากนอนเลยนี่
ไม่
เริ่มจะหานมหาคนไป
ไม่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 ได้ง่วงไม่ได้ดั่งใจไงคะ นั่น
เขาเห็นน้องเขาอยากเอาน้ำน้องเอื้อนน้องมา
อืม ไม่ได้กินคอยดอกแล้วนี่ คอยรู้ทันละ
ดีว่าสู่กัดเอาเนาะดิ
เอ้า แอนก็เย็นมงเดียวไม่ได้ไม่ได้สวิง <laughs> เอ้ยอะเอ้ยอะเอ้ยอะ สลับกัน อืม โอเค อืมโอเค อืมโอเค เออเข้าไป อู้ยเข้าไม่ได้ลูก <coughs> ไม่ต้องเข้าไป ไม่ต้องเข้าไปนะคะ มาเก็บสองของช่วยน้องหน่อย อ่านหนังสือดีกว่า อ่านหนังสือดีกว่า อืม อืมอ่านหนังสือดีกว่ามา มายายพาอ่านหนังสือดีกว่ามา
เก็บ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 แปะแปะโว้โว้ ไปที่
ดีกันน่ารักค่ะขอบคุณค่ะมักเสียงย้ายหัวเด้ โอ้ เสียงหัวนี่ เวลาเขานั่นจังหัวออกมาได้เสียงแบบนั้นอีหลีเด้
ดูบอกปัน
อ่าอะไรนะ อะไรนะคะ
คุณตัวใจเสีย
เออ
เขียน
จะเขียน
ดูยาเขียน
ไอ้ก็ก็เขียนเอ้า
โอ้
ทำดูทำ
ยเสียงปากตา
ไอ้ ไอ้ทิศคอย
ตาตา
ตาตาตาทำอะไรลูก ตาดูโทรศัพท์เหรอ ตาทำอะไร
เอาทิศมือ
กาวติดมือตาไปเอาออกให้หน่อยน่ะ กาวติดมือตาน่ะไปเอาออกให้หน่อยช่วยแกะออกให้หน่อยไป นะไปเร็วๆไปไปช่วยหน่อยช่วยตาหน่อย เช็ดเช็ดให้หน่อยเช็ดให้ตาหน่อยเออเออเช็ดเออเช็ด กาวติดมือ เออเออช่วยหน่อย ช่วยหน่อย อืมช่วยหน่อย
โอ้ย
อืม จักโอ้ย
มันห่วงแย่งเนาะ อยู่น้ำกันอยู่กับอะไร
โอ้ย
ไม่ห่วงแย่งเถอะลูก
อ่านหนังสืออ่านหนังสือให้ตาฟังเลยลูก อืม โอ้ยโยนไก่ไก่เลยคนนี้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยไปไปน้องพลอยจัดการแล้วเลยน้องพลอยไปขึ้นขี้เร็วๆน้องพลอยขึ้นขี้เร็ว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 
โยนไอ้มันไอ้เราหักอ่ะ
เร็วเร็วไปขี้ไปขี้
อยู่ที่ได้พักที่ได้พัก
ขึ้นขี้เลยขึ้นขี้เลยขี้หลังขี้หลังไว้เลยขี้หลังอึดเอ้ย เจอเจอจริงจริงเจอจริงจริงเจอจริง
นี่ผมว่านะ นี่ที่น้องยาวให้น้องยาว
ได้ได้ได้เอ้ยน้องเพชรขึ้นแล้วเลยน้องเพชรขึ้นแล้วเลยน้องเพชรขึ้นเอ้ยเอ้ยอย่างเออกระจายกระจาย
แย่กัน
เอ้ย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  เอ้ยอันน่ะอันน่ะเออรักกันรักกันโอ้รักกันรักกันโอ้ย
ไปกันเลยไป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 ชี้นะ
เอาไปขึ้นแล้วเลยพลอยพลอยพลอยขึ้นขี่หลังขี่หลังพลอยขี่หลัง
เอาไปเอาไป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 ชี้ชี้
น้องพลอยขึ้นขี่หลังแล้วเร็ว บ้าวะ
แม่งไหวไหน
เออมึงไม่ยังบุอือ
ก็บามัม
เออก็บาบัมเออกอดกัน เพียดกอดลงได้เท่า
เอาลงไปเลยเอาไปเอาลงไปเอาไป
เออมือมือไหนตามือ
เอาไป เอาลงไป
มือหายยัง
ไหน
หาย
ไว้มาเบาอยู่ไหนวันบาทเนี่ย แกะ แกะตัวลูกแกะแกะนะไม่ใช่นั่น
ผ่านเรื่องมวยปั๊มมันบ่ รุ่นกันมาสันเพื่อน
นี่เป็นมือนะไม่ปั๊ม
ไหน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  เออเออเพชรเพชรไปปั๊มไหมเพชรปั๊มไหมแบบมวยมาปั๊มไหม ดึงเลยนะดึงว่าปั๊มเพชร
เพชรเพชรเพชร
เพชรเพชรขึ้นหลังขึ้นหลังขึ้นหลังเพชรขึ้นหลังเร็วเร็วเร็วเพชรขึ้นหลังอึด อึดอึด อึดเอ้ย เอ้ยบัวละมุเจ้าเบิ้งหมดเอ้ย เออขอหน่อย อ่าสลับกันขึ้นลูกอ่าสลับกันขึ้นนะบู
ไงไงไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอานั่งด้วยกัน เอา
เพชรแดงเรื่องอะไรเพชร
เพชร เออถอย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 ลูกถอยถอยเอาถอยไปลูกถอยไปถอยไปถอยไปไหวไหมฮึดเออระวังล้มล้มหนึ่งสองเอ้ยเอ้ย
มอเตอร์ไซค์พ่วง มอเตอร์ไซค์พ่วงแล้ว
โอ้
โอ้เป่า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 
โอ้เป่าให้หน่อยเป่าให้โอ้ย
แห้งแห้งลงไป
อ๋อจอมยุบไปแล้วจอมยุบไปแล้วเอ้ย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  โอ้ยเนาะ รถรถเป็นไรลูก
เย็บได้
เออรถสี่สี่ ไหนรถคันไหนอีกคันหนึ่งอยู่ไหนอะ ทางไหนลูก ทางไหน โอ้นู้นรถคันหนึ่งอยู่โฮมไหมคุณ
ทำไม
เอออยู่โฮมไหม
บอกเขามาให้นะ
นาดูด
ฮะ ไม่มีไม่มีใครอยู่เลย นู่นรถ
ฟังฟังเหมือนหน่อยเลยมันนี่เนี่ย
นูตันดู
รถนั่นรถนั่นรถนั่น
จะหน่อยกับตาหน่อยคนนึงเลย
ไปไปบอกตาวให้ไป ไปบอกตาวให้ มันออกไม่ได้ไปเอาตาให้ตาเอาให้ไป
โอ้
ฟังฟังฟังมัน
เออเอารถให้หน่อยบอกกับลูก บอกให้ตาไปเอาให้ไป เอาจูงมือจูงมือตามาไปจูงมืออ่ะจูงมือมานะ
ตาไปไหน
อ่ะตา
ตาไป
ไปเอารถให้หน่อย
เอารถให้หน่อย
เอารถเอารถให้หน่อย โอ้โอ้โอ้บุ่ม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 
เอาก็ลงเสียสีแดงขึ้นแล้ว
ไอ้ที่เพชร
เอาน้องลงเสียสีแดง
เออที่เพชรล้มไอ้ที่เพชรล้มเดี๋ยวโอ้ไม่ล้มอ่ะ ที่เพชรซ่อนมาดิ ตาไปเอารถให้เด้อ ไปเอารถให้เด้อตาเด้อ ขวางทาง รถขวางทาง รถขวางทางจังเลย ฮะฮะตาแปลรถให้ละ ตาแปลมาให้รถ
นะ
เมื่อไอ้เมื่อน้องจกตาบ้างหัน
ยังกับบ้านอยู่
เจ็บบ่ละลูกเจ็บบ่ละลูกอืมมือน้องจกตา
ก็เป็นกระดานไม่เหลือจ้า
ไหนลูกไหนโอ้โห ที่นั่งหมอลำแล้วเนี่ย
ยำ
หมอลำหมอลำลำยังไงลูกหมอลำเออดึงดึงดึงเด้อเด้อดึง ไหนไหนหมอลำลำยังไงลูกโตเหลือลึงอะลึงโต เอาซ้อนนี่ซ้อนด้วยกันโอ้ย ไม่ตาไปเอามาให้อยู่ลูก โอ้ยมือไอ้ถือตาโอ้มือน้องถือตา มาย้ายตอนไหนมายังมายังไหน
แล้วก็
ดูสิมายัง
มามา
มาแล้ว
มาดู
มาแล้วขอบคุณค่ะก่อนลูก
จ้า
อืมขอบคุณค่ะมาแล้วขอบคุณค่ะ ไป